สวัสดีครับป๋าเหลา เจ้าก็บ่สวัสดีข้อยแหน่เนาะ โอ้
มันดีแม่นพวก YouTube ขี้โกง
<laughs>
บ่เลยสิเก่งนำพวก YouTube นี่แหละ
แม่นบ่ใกล้สิเจ๊งแล้วเนาะ
เก่งแล้ว
เออ
เนาะ
ใกล้
เนาะให้กูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้กูถ่าย
<laughs> เออ
เดี๋ยวเงินแม่นกู
เออ เดี๋ยว <laughs> เป็นกู เออ มาหาดุก็บ่ได้เขาสิกัด
แม่นบ่
เจ้ารู้จักบ่
เนี่ย
เออ
กัดแม่นขึ้นรถเนี่ย
แม่นบ่ โอ้ย เขารู้ว่าข้อยมาหาเจ้าเขาสินอนหลับบ่มื้อแลงนี่เจ้าว่าเจ้าว่า
โอ้ยกูจัดไปเบิดเลยที่พวก YouTube นี่
แม่นบ่
เออ เลยจัดให้ผู้ละดอกสองดอกไปเลย
แม่นบ่จาดเลยแม่นบ่
เว้ยต่อไปกูยังอีจ่าตัวมาคุ้มครองกูเดี๋ยวนี้
<laughs>
กูจะเปลี่ยนพวก YouTube แล้ว
แม่นบ่
อืม
คันเขารู้ว่าข้อยมาหาเจ้าเขาสินอนหลับบ่เจ้าว่า เออ
เอามึงหัวน็อตบ่มุน
พี่น้องข้อยแฮ่งแต่ โอ้ย เขาย้านข้อยได้ดีคือหยังเจ้าบ่รู้จักบ่ <laughs>
เออ
บ่ได้มาหาสองสามมื้อครับ
อืม
ทรงสิคิดฮอดน้อยน้อยนะ ใส่ใส่แก้เสื้อให้เบิ่งดู
<laughs>
<laughs>
กูละจ้อยเลยเดี๋ยวนี้
จ้อยบ่ โอ้ย
เออจ้อยแล้ว
เซาเป็นแรมโบ้เลย
ขนาดจ้อยเด้นี่
<laughs>
ต่อกดลงกดลง
เฮ็ดจะได้ด้วยดิเบา
เฮ็ด เฮ็ดเวียกบ่ได้เซาเลย บ่ได้ไปไถนาก็เฮ็ดอยู่นำหมู่นี่
แม่น
โอ้
โอ้ยมันคนลำบากเนาะมันมันมันคนสบายก็จะมู YouTube ขี่เมียงเด้อเดี๋ยว
<laughs> นั่นนั่งดีดีก็ตูดหาหม้องนั่งใหม่
เจ็บเอวแล้ว
เก็บเอา
ดูดยา
เขามาเฮ็ดบ่บ่ให้เซามือเลยแม่นบ่ ไถนาแล้วไปนี่
เนี่ยแล้วมือฮื้อจะไปบ้าน
โอ้
ปั้นอีกบ้านอีก
ผู้ใดว่างก็มาช่วยหว่านข้าวแหน่เด้อครับ ว่าเรารับสมัคร อั่น รับสมัคร อั่น คนงานหว่านข้าวอยู่ อืม
เอาคนทุนน้อยเขาก็สู่ไปหาไป
เบิ่งคนทุนน้อยครับ เจ้านับเบิ่งรถอยู่นี่ เจ้านับเบิดซุคันบ่นี่เจ้าว่า
รถก็มีวิตาเสียด
ฮะ รถมีแต่สีเหล็ก
อืม
เออ แม่งพ่นสีใหม่ว่ะ
โอ้ยเขาก็บ่ได้ท้าก็จึงลง YouTube เด้อ
แม่นบ่คันแม่นรถข้อยนี่ข้อยเอาแปลงต้วยเอาเลยเดะนี่ <laughs> จอดตากฝนอยู่หั้นล่ะเจ้า
มันก็ย้อนเขาบ่ซื้อนั่นแหละ
แม่นบ่
เออเขาต้องพูดแบบแบบนี้
โอ้
<laughs>
เฮ็ด เฮ็ดดีบ่ได้ดอกรถข้อยเขาสิว่า เฮ็ดให้ขี้ให้ร้ายนั่นล่ะ
อืม
เฮ็ดดีหลายเขาสิซื้อเดะ
เอาไม้มันไปห้อยไปน้ำทางลุ่มบ่ได้บ่
ได้ว่าสิห้อยเห็ดลองมัน เจ้าสิหาสายมันไม่มีสายนะ
อืม
เจ้ากินตั้งเลย
ตัดแป๊บทุบรถก็บ่ แป๊บหัวมันบ่อยากได้แล้วเอาทุบสายเข้าไปเลย
โอ้ย ได้อยู่ได้เซาเขาถามว่าป๋าเหลามีมื้อหยุดบ่ว่าซั้น
ก็บ่มีแหละ
<laughs> บ่มีมื้อเซาเลยเฮ็ดรถแล้วมื้อใดบ่มีเวียกก็ไปหาแต่ไร่ไถนา
เออ
ปู่ดำได้มันจักจักตัน
เก้าห้า
ยี่สิบกว่าๆโอ้ใครอยู่ผู้ใดตันละสามพันน่ะ
อืม
ค่าค่าค่ายกมันเขาให้จักบาท
สามพัน
ค่ายกมัน สามพัน
เขาเรียกตูนศาสตร์
ยกยากกว่าเนาะ
ยาก
มันลงมาอู้เรียน อย่าบ่าวที่ข่าวต่อบ่
เออก็จะเฝ้าต่อว่า
บ่นี่ก่อน นึกว่าตก ครับติดเครื่องลำก่อน มือนั้นถอยไปได้มือหลังนี่แล่หายไว้นี่คุดบ่จอคุดจะบ่เข้านะ
แม่นบ่แก่นขอรอเลยบ่แก่นขอรอเลยบ่
เออดูไปก่อน เก็บน็อต
ก็สิว่าได้อันดำมันทิ่มคือบักต้นเด้หมู่ตัว
เกือบแล้ว
เออหัดจงหองเพิ่น
เกือบแล้วมิดล้อเลยเจ้าจะเห็นเขาพาเฮ็ดบ่
หัดหัดสิบ่ เออสิหัดบ่ใช้บริการรถถีบรถยก กูอุตส่าห์เฮ็ดมากับตีนกู
<laughs> ใส่แล้วรถไถเพิ่น
ตัวกูจะได้ยกให้
เจ้าออกไปโอ้เราปุงกี้ออกแล้ว
บ่ก็ไปปั้นหน้าน่ะดิหนักหนาก็สิไปจมอูยูอยู่นั่น
เอ้เจ้าก็ใส่มันเพ้อเว้อเพ้อเว้อไปรถเป็นหยัง ได้ยินข่าวเฮ็ดท่อใหม่บ่ได้ยินข่าวเฮ็ดท่อใหม่
โอ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดแม่มันเมียจับแม่นตุบก็ไปหั่นละ หมุนซ้ายหมุนขวา
เดี๋ยวๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งท่อใหม่ปลาเราครับเอ้อ โอ้ยผู้นอนเฝ้าอู่สำบายแท้วะ เฮ้อ เสว่าสิหันขึ้นเทิงเราคือเฮ็ดอันนี้ โอ้ไม่ใช่เรา เบิ่งครับมาสูตรได้อีก เรียบร้อย โอ้ของแท้ครับของแท้ โอ้แบบนี้อีกน้อยเนาะมื้อนั้นก็ยิงออกว่างี้ เอ๊ะเอ็ดเงี้ยวงวมลงแล้วพี่น้องงวมลงแล้ว เออของแท้ครับ พูดอ่ะ เฮ็ดกือเดออยู่ โอ้ แกไปปั่นหน้าวะแกก็เลยถอดเนี่ยออก คันแม่นข่อยบ่ออกเด้อข่อยแม่นใส่มันเพ้อเว้อเพ้อเว้อไปเลย โอ้ โรตารี่ครับ โอ้แกไปปั่นหน้าแกเลยถอดบุงกีออก อื้อยางหนาไหม ทั้งที่ฟรีก็มีขายด้วยครับ รถนี่ก็มีขาย เครื่องก็มีขาย โอ้ ลูกน้องกำลังออกมาจากหนองบัวลำพูเขาสิมาเอาอันนั้น
ออกมานะ
ออกมาแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งให้เขาก่อน
ไม่ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวได้ยังยก
บอกว่านั่นนะเดี๋ยวสิได้
เดี๋ยวไปดูกันครับพอดี ทีมงานหนองบัวลำพูมาเอาเฟืองท้ายด้วย นี่ครับมาเอาเฟืองท้ายนี่ ก็น่าจะมาหอนอื่นเสาแล้วครับเอาหกล้อมา เป็นเฟืองท้ายสองเพลาครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาไปใส่สิบล้อไว้ท่าแก่อ้อยหรืออิหยังสักอย่างหนึ่ง ก็จักสิเบิ่งจั่งใดเนาะของสิบล้อ อึ๊บ เที่ยหน้าสิมื้ออื่นเช้าครับมายกเอา โว้ว โว้ววางเครื่องใหม่ครับติดเครื่องได้แล้ว โอ้ แปดแปด
โอ้เรียนที่หน้าเรียนที่
นี่เยอะ อันนี้ใส่เครื่องหกสี่ หกสี่ธรรมดาครับ
ผมที่ธรรมดาแต่ ไม่นั่งคือจัง
เสียคืออีเห็ดเลยเนาะ ขายครับผู้ใดอยากได้มามาเบิ่งเอาพี่น้องนี่นี่เบอร์โทรนี่เบอร์โทร
ไม่รู้
ฮะ
เอาลุกแล้ว
โอ้ นี่ครับเบอร์โทรผู้ใดสนใจยังโทรเลย มีเบิดตัวอย่างบ่มีแต่เรือดำน้ำ โอ้บุญเรือดำน้ำให้เรามีอยู่หนึ่ง
สองลำสองลำ
สองสอง เกว่าล่มหมดเลย โอ้เอาไฟแช็กเอาไฟแช็กจุดเอาละ โอ้ โหเบี้ยว โอเคว่าล่มใส่ไฟแช็กรุ่นเอา เจ้าเฮ็ดแบบไหนของเจ้านี่
แล้วต่อสายต่อต่อ งานตรงนี้หรอ
ขาดบ่มี
ผมเสียไปใส่น้อน้อเบิด
ขาดต้องไล่ไหม
ไม่ได้แจ้งกัน
เหี้ย ยำไปยำไป ครับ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  เดี๋ยวเดี๋ยวดู โว้ขึ้นได้เฉย เนี่ย เออรุ่นนี้บ่เปียกครับแต่จะว่านอกจากสิสวดทั้งๆเนอะ
ฮะ
เอามือ เก็บไปอยู่นั่น คนสิบเก้าสิบเก้า
ครับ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 บ่ได้มาหาบ้านเราหลายมื้อครับ ข้าแต่เรียนน้ำกรดรถไถอยู่
เหยียบ เหยียบไป เหยียบ
ไม่ได้มาหลายวัน
เหยียบไหม
เราก็บ่ได้เฮ็ดหยังครับเราก็เลยไปหาเลาะเบิ่งรถถอกรถไถไป
เหยียบ
มาหาดูบ่ได้เราสิให้ เราแฮ่งให้อยู่ซุมื้อนี้
เหยียบ
ครับเพิ่นไล่น้ำมันคลัตช์
เหยียบ
ไล่น้ำมัน เกียร์น้ำมันคลัตช์ก่อน โอ้มาก็จักเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเราก็ อยู่จั่งซี้ล่ะเมาะๆแมะๆซ่อมรถแหน่ หาไถนาแหน่มันบ่คือยามงานครับยามเวียกยามงาน ตอนนี้มันก็ งานบ่ค่อยมีครับแกก็ ไปไถนาเจ้าของแหน่เลาะๆเลาะๆไปอืม ไปซ่อมรถซ่อมลาอยู่บ้านจั่งซี้ติพี่น้อง เออ
ขนาดเรื่องนั้นอยู่อ่ะ ดัง
อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดังขึ้น